นัยน์ตาพยาน ภาค 1 เช้าตรู่ของวันจันทร์ ชน เด็กชายวัย10 ขวบ เดินเลียบรั้วเก่าๆบนทางเท้าที่เต็มไปด้วยรอยแตก เป็นเส้นทางเดิมๆ ที่เขาเดินไปโรงเรียนทุกวัน ชนจะชอบเช้าวันจันทร์ที่สุด เพราะมันหมายถึงการได้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เขาเดินผ่านตรอกแคบๆข้างตึกร้าง จู่ๆเสียงดัง ตุ๊บ ที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนก็ดังมาจากในตรอก ชนชะงักเท้า อะไรนะ ชนค่อยๆก้าวเท้าชิดกำแพงอิฐเก่าๆ แล้วแอบชะโงกหน้ามองเข้าไปในตรอกมืดสลัว ภาพที่เห็นทำให้เลือดในตัวของเขาเหมือนแข็งเป็นน้ำแข็ง ในความมืดสลัวของตรอก รถกระบะสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ ประตูท้ายเปิดอ้า ชายฉกรรจ์สองคน รูปร่างใหญ่โตสวมเสื้อยืดสีทึบ และหมวกแก๊ปดึงต่ำ กำลังวุ่นวายอยู่กับอะไรบางอย่าง ชายคนแรกชื่อภูผา มีรอยสักมังกรที่แขนข้างซ้าย และสิ่งที่ชนเห็นก็คือ ร่างของชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนพื้นซีเมนต์ ท่าทางไม่ไหวติง ชนตัวสั่นเทา ดวงตากว้างเท่าไข่ห่าน เขาเข้าใจทันทีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น พวกเขากำลังกำจัดเหยื่อ ชนอยากจะวิ่งหนีทันที แต่ขาของเขาเหมือนถูกตอกติดอยู่กับพื้น เขาเผลอก้าวเท้าถอยหลังโดยไม่ตั้งใจ แครก เสียงกรวดเล็กๆถูกเหยียบดังขึ้น ภูผาชายคนแรกที่มีรอยสักรูปมังกรที่แขน เงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาของเขาปะทะกับดวงตาของชน ในเสี้ยววินาทีนั้น ชนเห็นความว่างเปล่า และความเย็นชาในแววตาของโจร เฮ้ย มีเด็กเห็น ภูผาตะโกนลั่น พลางชี้มาทางชน สติของชนกลับมาทันที เขาหันหลังกลับแล้วออกวิ่งด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน จับมัน อย่าให้มันหลุดไปได้ เสียงตะโกนของโจรดังไล่หลังมา ชนละวิ่งสุดแรงเกิด ถนนที่คุ้นเคยในทุกวันกลายเป็นเขาวงกตแห่งความตื่นตระหนก เขาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็กๆที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าๆ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ และเสียงหอบหายใจของพวกโจรตามมาติดๆ มันอยู่ทางนั้น ไอ้หนู หยุดเดี๋ยวนี้ ชนละไม่สนใจ เขารู้ว่าถ้าหยุดเขาจะจบสิ้น เขาใช้ความได้เปรียบของการมีร่างกายเล็กกว่า แล้วกระโดดข้ามกองทรายที่ใช้ในการก่อสร้าง พวกโจรตะโกนด้วยความหงุดหงิด ชนละวิ่งทะลุซอยออกมาสู่ถนนใหญ่ เขาเห็นป้ายรถเมล์ที่มีผู้คนยืนรออยู่เล็กน้อย เขาตัดสินใจวิ่งสวนทางกับถนนใหญ่ เล็งไปที่ซอยที่ซับซ้อนกว่าด้านหน้า ซึ่งเป็นย่านตลาดเก่า เร็วเข้าไอ้หนู แกหนีไม่พ้นหรอก ชนละวิ่งเข้าไปในปากซอยของตลาดเก่า ซอยนี้เป็นตรอกที่มีหลังคาผ้าใบคลุม และเต็มไปด้วยแผงลอยขายผัก ผลไม้ และของใช้ต่างๆ เขาซิกแซกไปตามผู้คนที่เดินจับจ่ายซื้อของ พยายามใช้ฝูงชนเป็นเกราะกำบัง เขามองเห็นชายฉกรรจ์สองคนกำลังดันผู้คนให้พ้นทาง พวกเขากำลังใกล้เข้ามาทุกที ชนละพุ่งเข้าไปในซอกเล็กๆ เขาตัวสั่นไปทั้งตัว พยายามควบคุมการหายใจของตัวเองให้เงียบที่สุด